Trump ปั่นตลาด ETF ดูดเม็ดเงินมหาศาล Bitcoin และ Ether พุ่งแรงทั้งคู่ นี่คือการทะลุแนวต้านจริงจัง หรือแค่หลอกให้ตามกันแน่ XRP พุ่งแรง 347%ในปีนี้จะไปถึง 200,000 ดอลลาร์ได้จริง หรือจะเป็นแค่ฝันกลางวัน Ethereum กลับมายืนเหนือ 3,000 ดอลลาร์ เหล่าวาฬแห่ซื้อเหรียญมีม รอบนี้คือเก็งกำไรระยะสั้น หรือโอกาสโกยยาวกันแน่ จัสตินซุนจับมือ CZ รวมรายกลยุทธ์ธุรกิจ นี่คือความร่วมมือจริงจัง หรือแค่ละครฉากใหม่ในโลก crypto โปรเจกต์สายทรอนยกทีมขึ้น Binance Alpha นี่คือการผนึกกำลังสร้างความมั่งคั่ง หรือแต่ละคนมีแผนที่ซ่อนอยู่กันแน่ อังกฤษออกกฎเข้มกับ Stablecoin ว่าวิ่งเร็วเกินไป ต้องคุมให้ได้ก่อนถึงจะปล่อยลงสนาม Stablecoin ปั่นกระแสทั่วโลก ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ BIS เตือนให้ใจเย็นไว้ก่อน ในขณะที่อังกฤษและสหรัฐต่างก็ซุ่มวางหมากของตัวเอง รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV crypto รายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันครับ Trump ได้ออกมาเปิดศึกอีกครั้งครับ โดยในคราวนี้พุ่งเป้าไปที่เจอโรมพาเวล ประธานเฟด พร้อมกับพูดว่าถ้ามีเหตุผลก็ไล่ออกได้เลย ซึ่งทางทำเนียบขาวก็เหมือนจะหนุนแนวคิดนี้ครับ โดยบอกเป็นนัยๆว่าทางกฎหมายไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้ ทำให้ตลาดจับตาเฟดอย่างตึงเครียดครับว่าจะทำยังไงต่อไป ซึ่งข้อมูลจาก CME ได้ระบุครับว่าความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมอยู่ที่เพียง 5.2% เท่านั้น แต่พอถึงเดือนกันยายนตัวเลขก็กระโดดขึ้นมาเป็น 57.4% โดยที่เฟดยังมีการประชุมสำคัญอีก 2 ครั้งครับ ในวันที่ 30 กรกฎาคม และ 17 กันยายนนี้ ซึ่งทุกคนก็กำลังรอดูบทต่อไปของละครเรื่องนี้ และในขณะเดียวกันครับ เม็ดเงินก็ได้ไหลทะลักเข้าสู่ตลาด crypto อย่างหนัก โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เพียงแค่ Spot Bitcoin ETF ก็มีเงินไหลเข้าถึง 2.72 พันล้านดอลลาร์ เป็นสัปดาห์ที่ 5 ติดต่อกันที่เงินไหลเข้าครับ ทำให้มูลค่ารวมของ ETF เหล่านี้พุ่งทะลุถึง 150,600 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 6.43% ของมูลค่าตลาด Bitcoin ทั้งหมด และในด้านของ Ethereum เองก็ไม่น้อยหน้าครับ เพราะ Spot ETF ของ ETH มีเงินไหลเข้าถึง 908 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งเพิ่มขึ้นติดต่อกันถึง 9 สัปดาห์ ทำให้มูลค่ารวมตอนนี้ครับอยู่ที่ 13,530 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 3.77% ของมูลค่าตลาด Ethereum ครับ โดยสรุปแล้วการเผชิญหน้าระหว่างนโยบายและเงินทุน มันกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ตลาดคึกคักสุดๆครับ และถ้าหาก ETF ยังทะยานต่อไปแบบนี้ ละครเรื่อง Bitcoin Bull Run ก็อาจจะยังไม่จบลงง่ายๆครับ จากข้อมูลของ CoinGlass ณ เวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 13 กรกฎาคม ความผันผวนทางประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ครับอยู่ที่ประมาณ 1.48% และความผันผวนเฉลี่ย 30 วันก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 40% ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนครับ โดยสิ่งนี้สะท้อนว่าแม้ราคา Bitcoin จะทะยานขึ้นมาแตะที่ 119,219 ดอลลาร์ที่ใกล้กับจุดสูงสุดตลอดกาล แต่ความผันผวนของตลาดกลับลดลงอย่างชัดเจนครับ ซึ่งในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล การที่ความผันผวนลดลงมันก็มักจะบ่งชี้ครับว่าแรงกวนจากทุนระยะสั้นเริ่มน้อยลง และแนวโน้มก็มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันชัดเจนมากขึ้น และในช่วงเวลาที่เรากำลังจัดเตรียมข่าวของวันนี้นี่เองครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 ราคา Bitcoin ก็ได้พุ่งไปถึง 122,254 ดอลลาร์ ซึ่งบวก 3.8% ภายใน 24 ชั่วโมง และในด้านของ Ethereum ก็ตามมาครับ โดยได้แตะที่ 3,033.73 ดอลลาร์ ซึ่งตัวชี้วัดต่างๆบนบล็อกเชนครับ เช่นการไหลออกสุทธิ และการที่ ETF ยังคงดูดเงินอย่างต่อเนื่อง ก็ยืนยันแนวโน้มเชิงบวกนี้ครับ ซึ่งถ้าหากบรรยากาศความผันผวนต่ำยังอยู่ และเงินยังแข็งแรง Bitcoin ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปแตะที่ 125,000 ดอลลาร์ได้ แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจเกินไปนะครับ เพราะถ้าความผันผวนกลับมาพุ่งสูงอย่างกระทันหัน ราคาก็อาจจะร่วงแรงตามมาด้วย ระวังจะเจอกับกับดักหลอกทะลุแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองครับ แม้ Bitcoin จะทะลุ 120,000 ดอลลาร์ไปแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งคิดว่าตลาดกำลังบ้าคลั่งนะครับ เพราะข้อมูลบนเชนบอกว่าสถานการณ์ยังคงสงบอยู่ โดยปัจจุบันนี้ครับค่า SOPR หรือ Spent Output Profit Ratio ของผู้ถือครองระยะสั้นอยู่ที่ 1.011 เท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าต่ำมาก และนั่นหมายความว่านักลงทุนสายสั้นยังไม่เล่นขายทำกำไร สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าใจยังนิ่งกันอยู่ โดยถ้าหากเรามองย้อนกลับไปเมื่อพฤศจิกายน 2024 ตอนที่ Bitcoin ขึ้นทะลุ 111,000 ดอลลาร์ครั้งแรก SOPR ตอนนั้นคึกคักกว่านี้มากครับ และถ้าย้อนกลับไปช่วงปลายบูรันในปี 2021 หรือ 2017 ค่า SOPR ก็พุ่งแรงสุดๆครับ เพราะคนแห่ขายกันทั้งตลาด เพราะฉะนั้นครับในรอบนี้ยังถือว่าเป็นการขึ้นแบบสุขภาพดี ยังไม่มีโฟโมหรือการเทขายอย่างบ้าคลั่งครับ และเม็ดเงิน ETF ก็ยังไหลเข้าอย่างหนัก นักลงทุนรายใหญ่ก็ยังคงสะสมต่อ ความผันผวนก็ค่อยๆ ลดลงอีกครับทำให้แนวโน้มขาขึ้นยังคงดูมีแรงไปต่อ ดังนั้นสำหรับนักลงทุนสายกลางหรือระยะสั้นก็ยังสามารถถือไว้ได้ครับ แต่ก็ควรจับตาค่า SOPR อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะถ้าวันไหนมันพุ่งเกิน 1.05 ก็ต้องระวังแรงเทขายจากจุดพีคระยะสั้น ที่อาจจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับ โดยสรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะแตะจุดสูงสุด ให้เดินตามเทรนไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับวางแผนการขายทำกำไรอย่างยืดหยุ่น คือแนวทางที่ดีที่สุดครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ หลังจากเคลียร์ปัญหากับทาง SEC สหรัฐได้สำเร็จ CEO ของ Ripple อย่าง Brad Garlinghouse ก็ไม่รอช้าครับ พอเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม Ripple ได้ยื่นเรื่องต่อสำนักงานควบคุมสกุลเงินดิจิทัลของสหรัฐหรือ OCC อย่างรวดเร็ว โดยหวังครับว่าจะเป็นบริษัทที่ 2 ต่อจาก Anchorage Digital ที่ได้รับใบอนุญาตธนาคารกลางระดับประเทศอย่างเป็นทางการ และนอกจากนี้ครับ พาร์ทเนอร์ในนิวยอร์กที่เป็นผู้รับฝากสินทรัพย์ภายใต้การกำกับดูแล อย่าง Standard Custody and Trust Company ก็กำลังพยายามอย่างหนักเลยครับ เพื่อจะเป็นบริษัท crypto รายแรกที่ได้รับบัญชีหลักจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า Fed Master Account เพื่อให้สามารถครับฝากทุนสำรองของเหรียญ Stablecoin มูลค่า 469 ล้านดอลลาร์ ที่มีชื่อว่า RLUSD เข้าธนาคารกลางได้โดยตรง ซึ่งเบื้องหลังความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ครับต้องบอกว่า XRP ในมือ Ripple Lab ได้พุ่งขึ้นมามากถึง 347% ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนปีก่อน และตอนนี้ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสินทรัพย์อ้างอิงของ XRP ETF ตัวแรกในสหรัฐ ภายในปลายปีนี้อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยครับที่ในช่วงนี้ตลาด XRP จะร้อนแรงเป็นพิเศษ
I wouldn't predict XRP. It's too close to home. But I think 200,000 is not unreasonable. I think before I've kind of said, 175 around there. I think people underestimate how the largest economy in the world, the United States, went from headwinds, hostility, to tailwinds. And I think people are still not fully quantifying.
XRP ของ Ripple กลับมาแซง USDT ขึ้นเป็นเหรียญที่มีมูลค่าตลาดอันดับ 3 ของโลกได้อีกครั้ง โดยมี Market Cap อยู่ที่ 163.4 พันล้านดอลลาร์ หลังห่างหายไปนานถึง 3 เดือน และในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคา XRP พุ่งขึ้น 25%แต่บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลอย่าง Santiment เตือนว่า ขณะนี้มากกว่า 95% ของ XRP ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด มีกำไรแล้ว ซึ่งอาจนำไปสู่แรงขายทำกำไรระยะสั้น ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เหล่าวาฬได้ขาย XRP ออกไปถึง 120 ล้านเหรียญ และแค่เมื่อวานก็มีอีก 140 ล้าน XRP ไหลเข้าสู่กระดานเทรด ซึ่งหมายความว่าแรงขายในระยะสั้นยังคงเป็นสิ่งที่ต้องระวัง
ทุกคนรู้กันดีครับว่าปัจจัยพื้นฐานคือหัวใจของความมั่นคงระยะยาวในโลก crypto ซึ่งในตอนนี้ Ripple ก็กำลังเดินเกม 2 ทางครับ นั่นก็คือการขอใบอนุญาตธนาคารกลาง และผลักดันให้เกิด XRP Spot ETF โดยทางฝั่งของ SHBC ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าถ้า ETF นี้ผ่านได้จริง ก็มีโอกาสที่จะดึงเงินทุนใหม่เข้าสู่ตลาดได้มากถึง 30,000 ล้านดอลลาร์ แถมด้วยบรรยากาศทางการเมืองในสหรัฐครับภายใต้ของรัฐบาล Trump ซึ่งมีท่าทีที่เป็นมิตรต่อ crypto ก็ยิ่งเป็นแรงหนุนให้กับ Ripple อย่างชัดเจนครับ แต่อย่างไรก็ตามในด้านของการใช้งานของผู้ใช้ทั่วไป XRP ก็ยังเรียกได้ว่าเงียบเหงาอยู่ครับ โดยข้อมูลจาก Messari ชี้ว่า ปริมาณการซื้อขายรายวันของ XRP บน DEX หรือตลาดกระจายศูนย์ มักจะต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคของการเติบโตในระยะยาวครับ และในระยะสั้นราคา XRP ก็ต้องยืนให้ได้ที่ 2.65 ดอลลาร์ เพื่อคงโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเอาไว้ และถ้าหากสามารถยืนได้เหนือ 3 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงเมื่อไหร่ครับ ก็มีโอกาสที่จะเปิดรอบขาขึ้นใหม่ แต่สุดท้ายแล้วครับการลงทุนใน crypto ก็ต้องไม่ลืมคำเตือนที่ว่า บริหารพอร์ตให้ดี ตั้ง Take Profit และ Stop Loss ไว้เสมอ ซึ่งนี่แหละครับคือกฎเหล็กในการเอาตัวรอดของวงการนี้ หลังจากที่รอคอยกันมานานเกือบ 5 เดือนครับ Ethereum ก็ได้พุ่งทะลุ 3,000 ดอลลาร์ได้สำเร็จ ซึ่งก็ได้จุดประกายความตื่นตัวในตลาดในทันทีครับ ส่วนในวงการมีมโทเค็นของ Ethereum ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ เพราะหลายเหรียญได้ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะสั้น ซึ่งท่ามกลางบรรยากาศนี้ ทุกคนก็ต่างเร่งค้นหาโปรเจกต์ที่น่าสนใจในระบบนิเวศของ Ethereum โดยหวังครับว่าจะเจออัลฟาตัวต่อไปในช่วงตลาดขาขึ้น และในด้านของ Solana เองก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ พอล่าสุดแพลตฟอร์มมีมโทเค็น Pump.fun ได้ปล่อยโทเค็นพื้นเมืองพัมจำนวน 500 ล้านดอลลาร์ หมดภายในเวลาเพียงแค่ 12 นาที ทำให้ราคาครับกระโดดขึ้นไปเกิน 0.007 ดอลลาร์ ซึ่งก็ชัดเจนเลยครับว่าพวกโปรเจกต์มีมบน Ethereum เองก็ไม่ยอมง่ายๆ โดยการแข่งขันที่แท้จริงในตอนนี้ก็คือ ใครจะสามารถดึงดูดความสนใจจากตลาดได้มากที่สุด
โทเค็น ManU พุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับสูงสุดในรายการเหรียญมาแรงของ CoinMarketCap ภายในเวลาเพียง 5 วันหลังเปิดตัว โดยเพิ่มขึ้นถึง 14 เท่าใน 7 วัน และมูลค่าตลาดทะลุ 42 ล้านดอลลาร์ ขณะเดียวกันวาฬที่รู้จักกันในชื่อ FBB4 ซึ่งเคยดูแล Pepe Coin และ Base AI ได้เทเงินลงทุนกว่า 800,000 ดอลลาร์ในโทเค็น Bull และตั้งเป้าที่จะสร้างความโดดเด่นอีกครั้ง นอกจากนี้โทเค็นอนุพันธ์ SBET ที่เน้นไปที่ Ethereum แม้จะไม่มีการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ แต่กลับได้รับความสนใจในตลาดอย่างมาก เนื่องจากการลงทุนหนักของบริษัทแม่ ส่วนกองทุน IMF ก็กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดมีมโทเค็น ถือครองโทเค็น Pepe Mock และโจในปริมาณมาก
การกลับมาของ Ethereum ที่ทะลุผ่านระดับ 3,000 ดอลลาร์อย่างหนักหน่วง ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นเครือข่ายหลักของมันเท่านั้นนะครับ แต่ยังจุดประกายความคึกคักในกลุ่มมีมโทเค็นอีกครั้ง โดยการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ก็เหมือนกับเรื่องราวเก่าๆครับ ที่วนกลับมาเล่นใหม่ในจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งใครจะสามารถทนต่อความผันผวนและความรู้สึกในตลาด และรักษามูลค่าในระยะยาวได้ ก็ยังคงต้องรอดูเวลาครับและให้ตลาดเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งถ้าเรามองดูภาพรวมแล้ว เดือนกรกฎาคมนี้ก็ยังอาจจะเต็มไปด้วยความผันผวนสำหรับ Bitcoin ครับ โดยกฎหมาย Great American Act ที่รัฐบาล Trump ผลักดัน ก็อาจจะเพิ่มการขาดดุลสหรัฐถึง 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งประวัติศาสตร์ครับก็มักจะแสดงให้เห็นครับว่ามันมักจะเป็นแรงหนุนสำคัญสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีจำกัดอย่าง Bitcoin อีกทั้งรายงานคำสั่งบริหาร crypto ของทำเนียบขาว ที่มีเผยแพร่ในวันที่ 22 กรกฎาคม ก็อาจจะเป็นความคืบหน้าครับเกี่ยวกับการก่อตั้งกองทุนสำรอง bitcoin เชิงกลยุทธ์ในสหรัฐ ซึ่งก็อาจจะกลายเป็นตัวเร่งตลาดอีกครั้งครับ และไม่แน่ว่า Ethereum จะได้ประโยชน์จากแรงคลื่นนี้ด้วยหรือเปล่า เราต้องรอติดตามกันต่อไปครับ จัสติน ซุนผู้ก่อตั้ง Tron และ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance ถือว่าเป็นเพื่อนเก่าในวงการ crypto ที่เคยร่วมงานกันหลายครั้งครับ โดยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ซุนมักพูดอยู่เสมอครับว่า CZ คือผู้มีพระคุณและพี่ชายที่ดีของเขา ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน 2023 เมื่อ CZ ก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Binance ซุนก็ออกมาแสดงความเสียดายผ่าน Twitter ครับ หรือปัจจุบันคือ X และแสดงความหวังว่าจะได้ร่วมมือกับ CEO คนต่อไป แม้ในภายหลังนะครับจะมีข่าวลือครับว่า CZ อาจจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจัสตินซุนแก่เจ้าหน้าที่สหรัฐ จนเกิดกระแสการคาดเดาว่าทั้งสองอาจจะแตกคอกัน แต่ทั้งสองฝ่ายก็ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขายังคงไว้วางใจกัน และเป็นพันธมิตรเหมือนเดิม และในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับจัสตินซุนยังได้ร่วมไลฟ์สดในงาน Binance Blockchain Week พร้อมกับประกาศอย่างคึกคักเลยนะครับว่าเขาจะตั้งใจทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับ Binance และในช่วงหลังมานี้ครับ Alpha Section ของ Binance ก็กำลังร้อนแรงสุดๆ โดย list Project จากระบบนิเวศของ Tron อย่างรวดเร็วหลายรายการ ซึ่งถ้าดูจากทิศทางทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่จัสตินซุนพูดไว้ไม่ใช่แค่ลมปาก เพราะเขากำลังลงมือทำอย่างจริงจังครับ
เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม Binance Alpha ได้เปิดตัวโปรเจกต์ 3 รายการจากระบบนิเวศของ Tron ได้แก่ Sundog Pepe on Tron และ FNFT Sundog เป็นเหรียญมีมตัวแรกที่เปิดตัวยุติธรรมผ่านแพลตฟอร์ม SunPump โดยใช้ภาพลักษณ์ของสุนัขพันธุ์คอกี้ที่ร่าเริงเป็นตัวแทน สามารถซื้อขายผ่าน Binance Wallet Pepe on Tron เป็นเหรียญมีมแบบกระจายศูนย์ ที่ผสมผสานวัฒนธรรมเปเป้เข้ากับจุดเด่นเรื่องค่าธรรมเนียมที่ต่ำ FNFT เป็นโทเค็น NFT ที่ร่วมพัฒนาระหว่าง Tron และ Ethereum โดยมีเป้าหมายในการนำผลงานศิลปะและของสะสมดิจิทัลเข้าสู่ระบบบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบ
I always see other company in the space as a partners rather than competitor, because I think collaborate together, we will have more synergy than ourselves, right, doing the business.
ณ เวลา 8 นาฬิกาวันนี้ Sundog และ Pepe on Tron ต่างปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 4% โดย Sundog มีราคาซื้อขายอยู่ที่ 0.06 ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายในรอบ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 256,380 ดอลลาร์ และมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ 6.12 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Pepe on Tron มีราคาที่ 0.07 ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 16,800 และมีมูลค่าตลาดรวม 7.08 ล้านดอลลาร์ ส่วน FNFT แม้จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง 0.72% และมีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 44,780 ดอลลาร์ แต่มูลค่าตลาดของมันยังคงแข็งแกร่งที่ 444 ล้าน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงตำแหน่งที่มั่นคงในระบบนิเวศของ Tron
โปรเจกต์จาก Tron ที่เปิดตัวบน Binance Alpha เหล่านี้ชัดเจนครับว่ามาเพื่อเกาะกระแส ดึงดูดแฟนๆ และแสดงพลังสนับสนุนนวัตกรรมของ Tron โดยเฉพาะ ยิ่งเหรียญมีมอย่าง Sundog และ Pepe on Tron ที่ดึงดูดความสนใจได้ง่าย และมาพร้อมกับ community ในตัวทำให้การซื้อขายคึกคักอยู่ตลอดครับ ส่วน APENFT ก็ช่วยเสริมภาพรวมของ Tron ในตลาด NFT ให้ครบเครื่องยิ่งขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Justin Sun ผู้ก่อตั้ง Tron และ CZ อดีต CEO ของ Binance ก็เป็นเพื่อนเก่าที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นครับ การร่วมมือกันในครั้งนี้จึงดูเป็นธรรมชาติ โดย Binance เองก็กำลังใช้ Alpha Section ในการทดสอบกระแสตลาด พร้อมกับสร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมในการเทรด และยังขยายส่วนแบ่งในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลไปพร้อมกัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่win-win ครับ ที่ทั้งสนับสนุนโปรเจกต์ใหม่ และสร้างรายได้ในตัวอีกด้วยครับ Stablecoin ถือเป็นเค้กก้อนโตในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใครๆก็อยากจะได้ส่วนแบ่งครับ เพราะการชำระเงินบนบล็อกเชนทำให้การโอนเงินจากสกุลเงินหลักกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และไม่ต้องติดขัดกับขั้นตอนข้ามประเทศของธนาคารแบบดั้งเดิมที่ยุ่งยาก ส่วนในฝั่งของ Trump ครับก็ออกมาพูดอยู่บ่อยๆครับว่า ถ้าเขากลับมาครองอำนาจอีกครั้ง เขาจะจัดการ stablecoin อย่างจริงจังเพื่อให้ดอลลาร์ยังคงความแข็งแกร่งในเวทีโลก ในขณะที่ยุโรปก็กังวลหนักเหมือนกันครับเพราะกลัวว่า stablecoin ดอลลาร์จะแย่งตลาดยูโรจนกระทบฐานการเงินของสหภาพยุโรป โดยล่าสุดครับผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษ ถึงก็ต้องออกมาเคาะระฆังประกาศเตือนเลยนะครับว่าถ้า stablecoin ภาคเอกชนถูกปล่อยปละละเลย ไม่มีใครควบคุม วันหนึ่งมันอาจจะทำให้ตลาดการเงินวุ่นวาย ทุกคนว่าเรื่องนี้มันดูเหมือนจะมั่นคง แต่จริงๆแล้วกลับไม่มั่นคงเลยถูกไหมครับ
ล่าสุด แอนดรูว์ เบลลีย์ ผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษระบุว่า ธนาคารไม่ควรรีบเร่งออกเหรียญเสถียร แต่ควรสร้างความสำคัญกับการพัฒนาฝากเงินในรูปแบบโทเค็นดิจิทัลที่สามารถใช้งานบนบล็อกเชนได้แทนเงินฝากแบบเดิม เขาแสดงความกังวลว่า หากธนาคารต่างๆเร่งออกเหรียญ Stablecoin อาจจะทำให้เงินทุนไหลออกจากระบบธนาคาร ส่งผลให้ธนาคารมีความสามารถในการปล่อยกู้ลดลง และอาจสร้างความเสี่ยงต่อระบบการเงินได้ นอกจากนี้อังกฤษไม่ได้รีบผลักดันเงินปอนด์ดิจิทัลในตอนนี้ ในฐานะที่เบลีย์ได้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการความมั่นคงทางการเงินหรือ FSB เขายังยืนยันว่า อนาคตจะเน้นการกำกับดูแลเหรียญ Stablecoin อย่างเข้มงวด
There need to be minimum international standards for stablecoins. In addition, any stablecoin with potential for wide-scale use in the UK must meet our domestic expectations.
A stablecoin which intends to launch with sterling-based activities in the UK should first meet relevant standards and be appropriately regulated.
เมื่อเดือนที่แล้วครับธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศหรือ BIS ได้ออกมาเตือนอีกครั้งนะครับว่า Stablecoin ยังมีปัญหาอีกมากมาย ทั้งอาจจะคุกคามเอกราชการเงินของแต่ละประเทศ ความโปร่งใสก็ต่ำสุดขีด และเสี่ยงที่จะทำให้เงินทุนไหลออกจากตลาดเกิดใหม่อย่างหนักครับ ซึ่งในรายงานนี้ยังได้วิจารณ์ตรงๆอีกด้วยนะครับว่า Stablecoin ไม่ใช่สกุลเงินที่น่าเชื่อถือ ถ้าหากว่าปล่อยปละละเลยไปไม่เพียงแต่เสถียรภาพทางการเงินจะพังทลายลง แต่เอกราชทางการเงินของแต่ประเทศก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ในฝั่งของสหรัฐก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นครับ ยังคงเดินหน้าพัฒนา Stablecoin ของตัวเองอย่างมั่นคง โดยที่สกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ ได้กล่าวในงานประชุมสินทรัพย์ดิจิทัลในทำเนียบขาวเมื่อเดือนมีนาคมนะครับว่า Stablecoin จะช่วยให้ดอลลาร์ยังคงครองตำแหน่งผู้นำเงินสำรองโลกต่อไป และเจอโรม พาเวล ประธานเฟดก็สนับสนุนครับ พร้อมทั้งยังเรียกร้องให้มีนโยบาย Stablecoin แบบบูรณาการโดยเร็ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันก็ทำให้การตอบโต้ของธนาคารกลางทั่วโลกในอนาคต และความท้าทายของ Stablecoin น่าจับตามองขึ้นเรื่อยๆครับ
ข้อมูลล่าสุดเผยว่า มูลค่าตลาดของ Ethereum ได้แซงหน้าแพลตินัมแล้ว ขึ้นสู่ตำแหน่งอันดับ 34 ของสินทรัพย์ทั่วโลก โดยมูลค่าตลาดปัจจุบันของ Ethereum อยู่ที่ 366.67 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ วันที่ 14 กรกฎาคม ตามข้อมูลจาก CoinChainLens รัฐบาลภูฏานได้โอน Bitcoin จำนวน 99.47 เหรียญเข้าสู่ Binance มูลค่าประมาณ 12.05 ล้านดอลลาร์สหรัฐ CZ โพสต์ข้อความว่า BNB เปิดตัวให้เทรดอย่างเป็นทางการครบ 8 ปีแล้ว โดยราคาตอนออกเหรียญอยู่ที่ 0.06 ดอลลาร์ ปัจจุบันราคาพุ่งไปถึง 698 ดอลลาร์ ซึ่งสูงขึ้นกว่า 10,000 เท่า ตามข้อมูลจาก Spot On Chain รัฐบาลเยอรมนีได้ขาย Bitcoin ทั้งหมด 49,858 เหรียญ ในช่วงวันที่ 19 มิถุนายน ถึง 12 กรกฎาคม มูลค่ารวมประมาณ 2.87 พันล้านดอลลาร์ โดยมีราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ 57,600 ดอลลาร์ต่อเหรียญ หลังจากที่กฎระเบียบเกี่ยวกับ Stablecoin เริ่มบังคับใช้ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ปัจจุบันมีบริษัทประมาณ 50-60 แห่ง แสดงความสนใจยื่นขอใบอนุญาต Stablecoin ในฮ่องกง โดยครึ่งหนึ่งเป็นสถาบันการชำระเงิน อีกครึ่งหนึ่งเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดัง ส่วนใหญ่มีเบื้องหลังเป็นทุนจีน
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการ crypto บล็อกเชนรวมถึงเหมืองขุด ซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ครับพอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใครคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและถ้าหากทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเราและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งจาก BTV ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ